แต่ว่าอย่างหนึ่งที่ผมใช้เป็นตัวช่วยในการเลือกซีรีส์หรือว่าหนังดีๆเนี่ยก็คือรางวัลนะครับไม่ว่าจะเป็นรางวัลออสการ์รางวัลลูกโลกทองคำรางวัลอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยนะครับรู้ไหมครับว่ารางวัลออสการ์นี่มีประวัติยาวนานมากๆเลยนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า แล้วนะครับเกือบร้อยปีแล้วนะครับลองนึกภาพดูนะครับยุคนั้นเนี่ยเพิ่งมีภาพยนตร์ที่มีเสียงเนี่ยเพิ่งมีเองนะฮะแล้วก็โลกเพิ่งผ่านสงครามโลกครั้งที่หนึ่งมานะครับแต่ว่าก็เป็นยุคที่ฮอลลีวูดเฟื่องฟูสุดๆเช่นกันนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปกัน อย่าลืมกด subscribe เพื่อพา Mission ไปถึงล้านซับด้วยนะครับ
หมดปัญหากลิ่นและแมลงรบกวน เปลี่ยนขยะเศษอาหารเหลือทิ้งให้เป็นสารปรุงดิน ด้วยรากดิน เครื่องย่อยเศษอาหาร ระบบอัตโนมัติ ใช้งานง่าย กระทัดรัด สไตล์มินิมอล ราคาไม่แรง แถมรักโลก เพิ่มคุณค่าให้สิ่งแวดล้อม ลดปริมาณ food waste ได้สูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โปรโมชั่นพิเศษ เก้าจุดเก้า ทุกช่องทางการขาย
Mission to the Moon Unique Planner ออกแบบและจดจ่อกับเป้าหมายในแบบของคุณเอง Your pace your success ความสำเร็จคุณเป็นคนกำหนด สั่งซื้อรอบ Pre-sale ได้แล้ววันนี้ในราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาท ทาง ไลน์ Official Account at Mission to the Moon ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่
Mission to the Moon. Continue with your mission.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ Disney Plus Hotstar นะครับที่สนับสนุนเรื่องราวดีๆในตอนนี้นะครับ ช่วงนี้เนี่ยผมก็เดินทางค่อนข้างบ่อยนะครับ ไปหลายที่หลายประเทศเลยนะครับ ทั้งเรื่องงานด้วยเรื่องส่วนตัวไปเที่ยวด้วยเลยด้วยนะครับ ทีนี้พอเวลาช่วงเดินทางโดยเฉพาะไปทำงานเนี่ยเวลาเดินทางเสร็จบางทีก็เหนื่อยเนาะก็อาจจะไม่ได้ออกไปเดินเที่ยวอะไรเยอะมากนะครับ แต่ก็ใช้เวลานั้นนะดูพวกหนังพวกซีรีส์อะไรแบบนี้ซะเยอะเลยนะครับจริงๆแล้วผมก็ไม่ใช่เซียนหรือว่าเป็นคอหนังอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเปิดสตรีมมิ่งขึ้นมาทีไรเนี่ยก็รู้สึกว่าโหตัวเลือกมันเยอะมากจริงๆนะครับหลายหลายท่านน่าจะเคยเป็นนะรู้สึกว่าโอ้โหมันมีอะไรให้ดูเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ว่าอย่างหนึ่งที่ผมใช้เป็นตัวช่วยในการเลือกซีรีส์หรือว่าหนังดีๆเนี่ยก็คือรางวัลนะครับไม่ว่าจะเป็นรางวัลออสการ์รางวัลลูกโลกทองคำรางวัลอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยนะครับรู้ไหมครับว่ารางวัลออสการ์นี่มีประวัติยาวนานมากๆเลยนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า แล้วนะครับเกือบร้อยปีแล้วนะครับลองนึกภาพดูนะครับยุคนั้นเนี่ยเพิ่งมีภาพยนตร์ที่มีเสียงเนี่ยเพิ่งมีเองนะฮะแล้วก็โลกเพิ่งผ่านสงครามโลกครั้งที่หนึ่งมานะครับแต่ว่าก็เป็นยุคที่ฮอลลีวูดเฟื่องฟูสุดๆเช่นกันนะครับออสการ์จริงๆเขาเริ่มต้นจากไอเดียของหลุยส์ บี ไมเออร์ผู้ก่อตั้ง เอ็ม จี เอ็ม Studio นั่นเองที่อยากจะสร้างองค์กรเพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์ของอุตสาหกรรมภาพยนตร์นะครับก็เลยรวมตัวกันกับคนในวงการตั้งสมาคมศิลปะและวิทยาศาสตร์การภาพยนตร์แห่งอเมริกาขึ้นมานะครับแล้วเขาก็คิดที่จะมอบรางวัลให้กับผลงานยอดเยี่ยมในวงการนะครับงานแรกเนี่ยจัดที่โรงแรมหรูในฮอลลีวูด มีคนแค่ สองร้อยเจ็ดสิบ คนนะครับที่เข้าร่วมเองนะครับแล้วก็ใช้เวลาแค่ สิบห้า นาทีนั่นเองในการมอบรางวัลนะครับต่างจากปัจจุบันนะครับที่เป็นงานใหญ่ระดับโลกเลยนะครับที่มีการเข้าร่วมเยอะแยะมากมายและแน่นอนมีการถ่ายทอดสดไปทั่วโลกด้วยนะครับรู้ไหมครับว่าทำไมถึงเรียกว่าออสการ์นะครับมีตำนานว่าเลขาของสมาคมเห็นรูปปั้นรางวัลแล้วบอกว่าหน้าตาเหมือนลุงออสการ์ของเธอเลยนะครับชื่อนี้ก็เลยติดปากมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองนะครับ พอมีการให้รางวัลออสการ์เนี่ยผลกระทบต่อวงการหนังก็มากมายเลยนะครับนอกจากจะเป็นเกียรติประวัติแล้วเนี่ยยังเป็นเครื่องช่วยการันตีคุณภาพของหนังเรื่องนั้นด้วยนะครับทำให้คนดูสนใจมากขึ้นนะครับบางทีหนังที่แบบอาจจะเป็นหนังเล็กๆที่ไม่ได้ดังมากหรือว่ามีคนดูในแวดวงจำกัดนะครับพอได้รางวัลนี้เนี่ยก็มีคนดูมาแบบเรียกว่าแมสสุดๆไปเลยนะครับอย่างเช่นหนังเรื่อง Parasite ของเกาหลีที่คว้ารางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมเมื่อไม่กี่ปีก่อนเนี่ยก็ทำให้คนทั่วโลกเนี่ยรู้จักกับวงการภาพยนตร์ของเกาหลีกันเรียกว่าเป็นวงกว้างมากๆนะครับ แต่ก็ไม่ใช่แค่มีแต่ออสการ์อย่างเดียวนะครับในวงการโทรทัศน์ก็มีรางวัลเอมมี่นะครับที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันนะครับเอมมี่นี่ก็เริ่มในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับยุคที่โทรทัศน์กำลังบูมในสหรัฐอเมริกานะครับชื่อเอมมี่มาจากคำว่า Immy นะครับ ไอ เอ็ม เอ็ม วาย ซึ่งเป็นชื่อเล่นของหลอดภาพยนตร์โทรทัศน์ในยุคแรกๆนั่นเอง ทุกวันนี้เอมมี่ถือเป็นออสการ์ของวงการซีรีส์เลยก็ว่าได้นะครับโดยเฉพาะในยุคทองของซีรีส์อย่างปัจจุบันที่ซีรีส์บางเรื่องเนี่ยทุ่มทุนสร้างและคุณภาพเอาจริงไม่แพ้ภาพยนตร์ที่แบบเป็นภาพยนตร์ใหญ่ๆเลยนะครับการได้รางวัลเอมมี่ก็เหมือนกับการรับรองว่าเป็นซีรีส์ระดับตำนานนั่นเองนะครับถ้าพูดถึงฝั่งเอเชียบ้านเราแล้วเนี่ยเราก็มีรางวัลที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับอย่างเช่นรางวัล Asian Content Award นะฮะที่ยกย่องผลงานคุณภาพจากทั่วเอเชีย ส่วนในประเทศเกาหลีเองเนี่ยเขาก็มี เอส บี เอส Drama Awards นะครับซึ่งถือเป็นรางวัลทรงเกียรติสำหรับซีรีส์เกาหลีโดยเฉพาะนะครับ ซึ่งรางวัลเหล่านี้มีความสำคัญไม่แพ้ออสการ์เลยนะในบริบทของวงการบันเทิงเอเชียเลยนะครับ ด้วยเหตุนี้เนี่ยผมก็เลยใช้รางวัลพวกนี้เนี่ยเป็นตัวช่วยนะครับในการเลือกหนังดีๆได้ง่ายขึ้นนะเพราะว่านอกจากจะเป็นการการันตีคุณภาพแล้วเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยนะครับเราอาจจะไม่ได้รู้จักหนังเรื่องนั้นเพราะว่าอาจจะไม่รับการโปรโมทอาจจะไม่ได้ฉายในบ้านเราอะไรแบบนี้แต่พอเรารู้ว่าอ๋อหนังเรื่องนี้ได้รางวัลเนี่ยนะครับก็ไปดูแล้วบางทีให้มันเป็นหนังที่เจ๋งมากหรือว่าเป็นซีรีส์ที่เจ๋งมากก็ช่วยเปิดโลกทัศน์ในการชมทั้งภาพยนตร์แล้วก็ซีรีส์ไปด้วยนะครับวันนี้ผมเลยอยากจะมาแนะนำหนังแล้วก็ซีรีส์ห้าเรื่องที่ผมดูแล้วประทับใจมากๆซึ่งอยากจะคัดมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะฮะเผื่อ กำลังหาอะไรดีๆดูอยู่ในช่วงนี้นะครับหนังห้าเรื่องนี้รับประกันว่าสนุกนะครับแล้วก็บางเรื่องเนี่ยต้องบอกว่าช่วยสร้างแรงบันดาลใจมากๆบางเรื่องนี่บทนี่คือเยี่ยมยอดมากๆนะครับช่วยฮิวใจไปพร้อมๆกันด้วยนะครับ เรื่องแรกครับ Avatar The Way of Water นะครับ Avatar The Way of Water เนี่ยเป็นหนังภาคต่อนะครับของสุดยอดผู้กำกับอย่างเจมส์ แคเมรอนนะครับเป็นบล็อกบัสเตอร์ฟอร์มยักษ์ต่อจาก Avatar ภาคหนึ่งที่โอ้ตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าสร้างปรากฏการณ์ อย่างมากมายในวงการภาพยนตร์นะครับ Avatar The Way of Water เนี่ยได้รับรางวัล Best Visual Effect จากออสการ์ในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับต้องบอกเลยว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังที่โอ้โหดูแล้วต้องปล่อยใจไปเลยเพราะว่า ซี จี เนี่ยสวยมากนะครับเหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในโลก ที่เจมส์ แคเมรอนสร้างขึ้นมาซึ่งก็เป็นสิ่งที่เจมส์ แคเมรอนตั้งใจทำมากอยู่แล้วนะครับใช้เวลาในการ ทำนานมากๆแล้วก็ละเอียดสุดๆจริงๆนะครับเหมือนไปถ่ายมาจากดาวดวงอื่นเลยนะครับแต่เป็นตั้งแต่ภาคหนึ่งและภาคสองเนี่ยก็ยิ่งอลังการขึ้นไปอีกด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้น ถ้าใครชอบหนังที่แบบ เหนือจริงนะครับเป็นหนังแฟนตาซีเนี่ยต้องไม่พลาดเรื่องนี้เลยจริงๆนะครับต้องบอกว่าเป็นภาพยนตร์ที่ดูซ้ำแล้วซ้ำอีกได้นะครับแล้วก็ภาพสวยมากจริงๆนะครับหนึ่งในฉากที่ผมชอบมากคือฉากที่เจคซัลลี่เรียนรู้ที่จะอยู่กับชนเผ่าทะเลนะครับซีนใต้น้ำของภาพยนตร์เรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าโอ้โหสวยงามอลังการสุดๆนะครับภาพของสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลแปลกตาและการว่ายน้ำของชาวนาวีเนี่ย ทำให้เรารู้สึกเหมือนได้ดำดิ่งลงไปในโลกใต้ทะเลที่มหัศจรรย์มากจริงๆนะครับเรื่องนี้เป็นหนึ่งเรื่องที่พลาดไม่ได้ให้คุ้มค่ากับการทุ่มทุนสร้างของยอดผู้กำกับอย่างเจมส์คาเมรอนนะครับ เรื่องที่สองคือ Inside Out นะครับ Inside Out ที่เป็นแอนิเมชันของ Pixar นะครับที่ออกฉายในปี สองพันสิบห้า นะครับจริงๆตอนแรกดูในตอนแรกก็แบบเอ๊ะมันจะออกไปในแนวทางไหนนะครับแต่ทุกคนที่เข้าไปดูเนี่ยหลายคนต้องบอกว่าน้ำตาซึมกันเลยทีเดียวนะครับ เอ่อ Inside Out เนี่ยเล่าเรื่องของ ข้างในของจิตใจของเด็กคนหนึ่งที่ชื่อว่าไรลี่อายุสิบเอ็ดนะครับแล้วก็ในตัวไรลี่เองเนี่ยก็มีห้าอารมณ์หลักนะครับเป็นตัวละครย่อยๆที่อยู่ในหัวของไรลี่นะครับชื่อว่า Joy Sadness Anger Fear แล้วก็ Disgust นะฮะ แล้วก็ทั้งห้าตัวเนี้ยก็มีลักษณะ character ที่น่ารักมากๆนะครับหนังเรื่องนี้เปิดตัวในเทศกาลหนังเมืองคานส์ครั้งที่หกสิบแปดแล้วก็ได้รับรางวัลภาพยนตร์แอนิเมชันยอดเยี่ยมจากเวทีออสการ์ในปี สองพันสิบห้า ด้วยนะครับ ฉากที่ผมประทับใจมากๆก็คือตอนที่จอยเข้าใจว่าความเศร้าเนี่ยก็มีความสำคัญนะ sadness ก็มีความสำคัญแล้วก็ปล่อยให้ sadness เนี่ยจัดการกับความทรงจำหลักของไรลี่เพื่อให้เธอเข้าใจและจัดการกับอารมณ์ตัวเองได้ดีขึ้นนะครับฉากนี้แสดงให้เห็นว่าทุกอารมณ์นั้นมีความสำคัญและมีบทบาทในชีวิตของเรา สำหรับผมแล้ว Inside Out เป็นเรื่องที่ให้แรงบันดาลใจในการเข้าใจและการยอมรับตัวเองมากๆเลยนะครับมันสอนให้เราเห็นว่าอารมณ์ความรู้สึกที่หลากหลายของเราเนี่ยเป็นเรื่องปกติแล้วก็เป็นฟังก์ชันสำคัญที่ทำให้เราเนี่ยมีชีวิตอยู่แบบนี้ได้ด้วยและการเข้าใจอารมณ์เหล่านี้ก็ช่วยให้เราจัดการปัญหาในชีวิตได้ดีขึ้นนะครับนอกจากนี้เนี่ยต้องบอกว่าความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบโลกภายในจิตใจซึ่งจริงๆต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่อธิบายยากมากนะ แล้วอธิบายออกมาได้อย่างเรียบง่ายและเข้าใจง่ายแบบนี้ต้องบอกว่า เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับจริงๆต้องบอกว่าหลายครั้งเนี่ย ผมเองก็พยายามใช้วิธีคิดแบบนี้ในการอธิบายอารมณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้ Inside Out สอง ก็กำลังจะเข้าใน Disney Plus Hotstar ในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้เช่นกันนะครับ ใครที่ดูในโรงมาแล้วรอบหนึ่งหรืออยากดูอีกสักรอบหนึ่งตอนนั้นยังไม่ได้ดูนะครับเตรียมตัวรอได้เลยนะครับรับรองว่าสนุกไม่แพ้ภาคแรกเลยนะครับเรื่องที่สามเป็นแอนิเมชันจาก Pixar เหมือนกันชื่อว่า Soul นะครับ Soul นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่พูดถึงมุมของชีวิตที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ Soul เป็นหนังที่สอนให้เรา enjoy กับชีวิตอย่างแท้จริงนะครับแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยได้รับรางวัล สาขาภาพยนตร์แอนิเมชันยอดเยี่ยมในงานประกาศผลออสการ์ครั้งที่ เก้าสิบสาม ด้วยส่วนตัวผมชอบมากเลยนะครับเรื่องนี้เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีมีแง่คิดเยอะมากจริงๆเอาจะว่าไปแง่คิดสำหรับผู้ใหญ่เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะว่า มันสะท้อนถึง emotional crisis หรือหลายๆอย่างในช่วงหลายช่วงของชีวิตผู้ใหญ่โดยเฉพาะในวัยทำงานที่กำลังตามหาความฝันอะไรแบบนี้อยู่ด้วยนะครับ ฉากที่ผมประทับใจมากคือตอนที่โจได้เล่นเปียโนในคลับแจ๊สเป็นครั้งแรกนะครับเหมือนที่เขาหลุดเข้าไปในโลกของอีกโลกหนึ่งอะนะโลกที่เขาหลงไหลนะครับโลกที่เขามี passion มากแล้วเขามี โลกที่เขามีความสุขมากจริงๆแล้วก็ทำมาได้สวยงามนะครับ ทำให้บางทีเราต้องกลับมาถามตัวเองว่าเรามีความรู้สึกแบบนี้หรือว่ามี passion แบบนี้ในชีวิตบ้างหรือเปล่านะครับโซเป็นหนังที่ให้ข้อคิดดีมากๆนะครับโดยเฉพาะในช่วงตอนจบนะหลายท่านก็น่าจะจำได้นะครับเรื่องนี้เนี่ยให้ข้อคิด ที่ทำให้เราต้องมานั่งทบทวนชีวิตตัวเองพอสมควรเลยทีเดียวนะครับเรื่องที่สี่คือ Revenant นะฮะ Revenant นี่เป็น ซีรีส์จากฝั่งเอเชียของเราเองนะครับ Revenant เนี่ยเป็น ต้องบอกว่าเป็นซีรีส์ที่ผมเห็นผ่านตาเยอะมากเลยนะจาก Disney Plus Hotstar นะครับเราดูซีรีส์จากอเมริกาจากยุโรปมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับเวลาไปดูซีรีส์เกาหลีเนี่ยเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมเห็นคนพูดถึงเยอะมากเพราะว่าเรื่องนี้เขา เข้าชิงรางวัลนะครับในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เอส บี เอส Drama Awards นะครับหลายรางวัลเลยทั้งกรังปรีนักแสดงสมทบยอดเยี่ยมนะครับเรียกว่าเป็นอีกเรื่องนึงที่ครองพื้นที่สื่อได้ค่อนข้างเยอะนะครับ Revenant เนี่ยเป็นซีรีส์แนวสยองขวัญผสมระทึกขวัญนะครับเป็นเรื่องราวของหญิงสาวที่ถูกวิญญาณร้ายเข้าสิงนะครับและนักสืบนะครับที่มีความสามารถในการมองเห็นวิญญาณนะครับทั้งสองคนเนี่ยต้องร่วมกันไขปริศนาเรื่องราวลึกลับที่เกิดขึ้นในครอบครัวของนางเอกนะครับเป็น combination ที่สนุกมากจริงซีรีส์เรื่องนี้น่าสนใจตรงที่ผสมผสานความเชื่อดั้งเดิมของเกาหลีนะครับ เข้ากับเรื่องราวสมัยใหม่หรือว่ายุคสมัยใหม่เนี่ยได้อย่างลงตัวมากการแสดงนำของนักแสดงเนี่ยโดดเด่นมากๆนะครับ โดยเฉพาะคิมแทรีต้องสวมบทบาทเป็นทั้งตัวละครปกติแล้วก็ตอนที่ถูกวิญญาณเข้าสิงด้วยต้องเล่นทั้งสองอย่างให้ดูสมจริงนะครับฉากที่ผมประทับใจมากๆเลยใน Revenant ก็คือตอนที่นางเอกกำลังจะถูกวิญญาณเข้าสิงครั้งแรกผมรู้สึกว่าเป็นการแสดงของนางเอกที่ทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากนะครับคือเปลี่ยนจากบุคลิกผู้หญิงธรรมดาธรรมดาเป็นคนที่ถูกวิญญาณเข้าสิงได้แบบที่สามารถ convince คนดูได้แล้วก็ทำให้เรารู้สึกขนลุกนะครับทั้งสีหน้าแววตาท่าทีที่เปลี่ยนไปในพริบตาทำให้เราสัมผัสได้ถึงความน่ากลัวและความทรมานที่ตัวละครกำลังต้องเผชิญปกติแล้วเนี่ยผมไม่ค่อยชอบดูซีรีส์ยาวๆนะครับแต่ว่าฉากนี้เนี่ยทำให้ผมเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าติดหนึบเลยนะครับต้องเป็นอีกซีรีส์อีกเรื่องนึงที่พอเริ่มดูแล้วก็ดูแบบไม่หยุดเลยนะครับเป็นเรื่องที่สนุกมากแนะนำเลยนะครับเป็น combination และบทที่เข้มข้นแล้วก็เขียนได้ดีมากนะฮะเรื่องสุดท้ายนะครับคือ Gannibal นะครับ Gannibal ที่ผมดูต่อจาก Revenant เลยนะฮะ Gannibal เนี่ยก็เป็นซีรีส์จากฝั่งญี่ปุ่นนะครับเป็นแนว Grim Horror สร้างมาจากมังงะที่ดังมากๆนะครับนักแสดงนำเนี่ยเขายังได้รางวัลจาก Asian Excellence Awards อีกด้วยนะครับ Gannibal เป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับตัวเอกนะครับที่เป็นตำรวจที่ย้ายมาประจำการในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งพร้อมกับครอบครัวของเขานะครับแต่ตามสไตล์ซีรีส์ญี่ปุ่นครับเขาก็พบว่าไอ้หมู่บ้านอันเนี้ยเงียบๆนะดูแบบไม่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ว่า มันซ่อนในความเงียบเนี้ยมันซ่อนความไม่ชอบมาพากลอยู่นะครับแล้วมันมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการกินเนื้อมนุษย์อะไรแบบนี้นะครับจริงๆต้องบอกว่าในซีรีส์หรือว่า หนังสยองขวัญเนี่ยนะครับของญี่ปุ่นเนี่ยเป็นชาติที่ทำได้แบบไม่เหมือนคนอื่นน่ากลัวคือเอางี้มันก็น่ากลัวหมดนะฮะในถ้าเกิดว่ามันเป็นหนังสยองขวัญแต่ว่าซีรีส์ญี่ปุ่นเนี่ยจะน่ากลัวแบบคือเขามีวิธีการในการนำเสนอ ที่เฉพาะตัวมากนะครับโดยเฉพาะกับ กานิบาลที่มีการนำเสนอเรื่องเอ่อแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะครับในเชิงของวิญญาณประเพณีท้องถิ่นนะครับเรียกว่าเป็นความขัดแย้งเชิงวัฒนธรรมระหว่างคนเมืองคนชนบทซึ่งแบบว่า คือมันก็จะไม่โฉงฉางอะด้วยความเป็นคนญี่ปุ่นเขาก็จะแบบมีความแบบ subtle อะมีความแบบว่าไม่โฉงฉางไอ้ความไม่โฉงฉางเนี่ยครับเพิ่มความน่ากลัวให้กับเรื่องนะฮะแล้วบรรยากาศพวกบรรยากาศหลอนๆของญี่ปุ่นก็จะไม่เหมือนซีรีส์ประเทศอื่นเลยนะมันก็จะมีความแบบ เงียบนะครับมีความช้าๆแบบดูสงบแต่ว่าอึดอัดหนึ่งในฉากที่ผมชอบที่สุดคือฉากที่ไดโกะค้นพบว่าที่หมู่บ้านเนี่ยมีประเพณีการกินเนื้อมนุษย์อยู่นะครับการที่เขาค่อยๆเผยความจริงทีละน้อยผ่านสายตาของตัวเอกเนี่ยมันมีทั้งความตกใจความแบบไม่อยากเชื่อแล้วก็ความกลัวความเรียกว่าความวิตกกังวลนะครับความแบบว่าไม่น่าไว้วางใจเต็มไปหมด ในขณะที่ชาวบ้านเนี่ยก็ยังทำตัวปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันก็มีความขัดแย้งความย้อนแย้งที่ซ่อนอยู่ในฉากที่น่ากลัวแล้วก็น่าติดตามมากๆเลยนะครับและที่เซอร์ไพรส์ก็คือทั้งห้าเรื่องที่ผมแนะนำไปนี้เนี่ยนะครับแน่นอนสามารถหาดูได้ที่ Disney Plus Hotstar เลยนะครับซึ่งภาพยนตร์และซีรีส์ที่ผมแนะนำก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งบนคอนเทนต์คุณภาพของ Disney Plus Hotstar เท่านั้นจริงๆแล้วมีอีกเยอะมากๆเลยนะครับนอกจากห้าเรื่องที่ผมแนะนำไปแล้วเนี่ยยังมีซีรีส์ดังๆอย่าง The Mandalorian นะครับจักรวาลของ Star Wars นะครับ WandaVision จาก Marvel หรือถ้าใครชอบซีรีส์เกาหลีก็มี Moving นะครับที่เป็นกระแสมากๆเมื่อปีที่แล้วนะฮะถ้าคิดถึงคอนเทนต์คุณภาพติดดาวต้องนึกถึง Disney Plus Hotstar เลยนะครับซึ่งล่าสุดผมก็เห็นว่าทาง Disney Plus Hotstar เขามีแพ็กเกจใหม่ที่คุ้มสุดๆผมลองใช้มาแล้วนะครับต้องบอกว่าประทับใจมากเป็นแพ็กเกจมาตรฐานรายปีเฉลี่ยแค่หนึ่งร้อยสามสิบสามบาทต่อเดือนเท่านั้นเองถูกมากๆเลยนะครับหรือถ้าอยากยืดหยุ่นเป็นแบบรายเดือนก็มีให้เลือกที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อเดือน สิ่งที่ทำให้ผมชอบมากๆคือคุณภาพภาพที่คมชัดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับดูหนังแล้วอินมากนะครับแถมยังดูได้พร้อมกันถึงสองจอนะครับไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์หรือสมาร์ททีวีนะครับก็สามารถดูได้ทุกที่ทุกเวลาสะดวกมากเลยนะครับลองไปดูกันนะครับรับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนและถ้าใครดูแล้วอย่าลืมมาแชร์ความประทับใจในคอมเมนต์กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ
หมดปัญหากลิ่นและแมลงรบกวน เปลี่ยนขยะเศษอาหารเหลือทิ้งให้เป็นสารปรุงดิน ด้วยรากดิน เครื่องย่อยเศษอาหาร ระบบอัตโนมัติ ใช้งานง่าย กระทัดรัด สไตล์มินิมอล ราคาไม่แรง แถมรักโลก เพิ่มคุณค่าให้สิ่งแวดล้อม ลดปริมาณ food waste ได้สูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โปรโมชั่นพิเศษ เก้าจุดเก้า ทุกช่องทางการขาย
Mission to the Moon. Continue with your mission.